สัปดาห์นี้นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ประธานาธิบดีโจไบเดนเขามีแนวโน้มจะปรับขึ้นภาษีคนรวยค่ะ มันก็เลยส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะคะ ดันให้ราคาทองปรับสูงขึ้นแน่นอนว่าเป้าหมายยังอยู่เหมือนเดิมนะที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่าจะไปถึงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ แนวรับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ต้องรับให้อยู่นะคะ
Money doesn't grow on trees. It evolves with trading. Join today with a small investment of five hundred dollars and increase your saving by trading. C J C Markets. Trade smart, trade different.
เรามาดูสกุลเงิน major กันค่ะ คนแรก ยู เอส ดอลลาร์นะคะ มีแนวโน้มปรับอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะ วันศุกร์ไปจบที่ เก้าสิบจุดแปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีแนวโน้มว่าจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีประเด็นที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเขาจะปรับขึ้นภาษีคนรวยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งค่ะที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า เมื่อ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าค่ะ เลยทำให้คู่สกุลเงินอื่นแข็งค่าขึ้นนะคะอันนี้ก็ทั้งยูโร ปอนด์ แล้วก็เจแปนก็มีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะยูโรนะคะ ตัว อี ซี บี ล่าสุดก็คงมติว่าโลคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำ แล้วก็ยังคงทำ คิว อี ในโครงการ พี อี พี พี ต่อไปนะคะ ก็เป็นแนวโน้มอย่างที่เห็นค่ะ นี่ก็เป็นข่าวที่บอกนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนเตรียมจะขึ้นภาษีเนาะเขาพาดหัวว่าภาษีสำหรับคนรวยนะคะ ขึ้นสูงมากเลยนะคะขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยนี้เองค่ะ หนุนราคาทองคำกดดัน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะของ อี ซี บี ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือว่า อี ซี บี ยังคง คิว อี ในโครงการ พี อี พี พี ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านยูโรนะคะ แล้วก็จะเข้าซื้อในไตรมาสนี้สูงขึ้น เพราะว่าความไม่แน่นอนของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็ประเด็นนี้ค่ะ มันกดยูโรแล้วก็กดราคาทองคำหลังจากที่ตัว อี ซี บี เขาออกมาพูดในตอนกลางสัปดาห์ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้คู่ยูโรกับราคาทองคำผันผวนในช่วงกลางสัปดาห์ค่ะ นี่ก็ประเด็นนี้ค่ะ ตัวเลข Initial Job Rate Claim หรือว่าผู้ขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยของสหรัฐก็มีทิศทางที่จะปรับลงอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง และตัวเลขล่าสุดนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ราย ซึ่งต่ำกว่าคาดการไปมาก ประเด็นนี้ก็เลยส่งผลให้กดดันราคาทองคำและหนุนทองค่ะ ถ้าที่พูดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยก็เลยไม่แปลกนะว่าจะเห็นราคา ยู เอส ดอลลาร์ราคาทองคำมันก็ผันผวนอยู่ในกรอบ ซึ่งมันมีประเด็นทั้งข่าว อี ซี บี ประเด็นทั้งโจไบเดนแล้วก็มีตัวเลขเศรษฐกิจที่มันคานกันไปหมดเลย ก็เลยทำให้ภาพรวมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยจะขึ้นสุดก็ไม่สุดก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่า ยู เอส ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่านะคะ มาดู Dollar Index ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ก็เห็นไหมเอ่ย ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณของ แมค ดี ก็มีทิศทางที่จะปรับลงอย่างต่อเนื่อง ยู เอส ดอลลาร์เทียบ Japan ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยหลุด หนึ่งศูนย์แปด ลงมาได้เนี่ยดูสิคะ มีแนวโน้มที่จะลงต่อ ถ้าใครติดตามเราตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็จะเริ่มเห็น target แล้วนะ ก็ยังถือต่อเนาะ ถ้าใครไม่ได้ถือก็ลองหาจังหวะดูค่ะ เป้าหมายยังอยู่ที่เดิมนะคะ อันต่อไปปกติเราจะเห็นยูโรเทียบดอลลาร์ ปอนด์เทียบดอลลาร์เนาะ คราวนี้เอามาสลับให้ดูว่าบอกแล้วว่าดอลลาร์เขาอ่อนค่าจริง อันนี้เอาเป็น ยู เอส ดอลลาร์เทียบยูโร ยู เอส ดอลลาร์เทียบปอนด์ ใน Time Frame Daily จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาลงทั้งคู่ แต่ถ้าเทียบกับปอนด์เนี่ย ตัวปอนด์ยังมีประเด็นอื่นๆที่มีทิศทางที่จะสู้กับดอลลาร์ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นยูโรจะชัดเลยค่ะ ว่าดอลลาร์อ่อนค่ามากกว่าถ้าเทียบกับยูโรนะคะ และแน่นอนพี่จีนค่ะ ก็ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เพียงแค่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มันมีหลายประเด็นเนาะ อย่างที่บอกประเด็นการเมืองประเด็นเอ่อเรื่องโควิดเอยแล้วก็เรื่องการประชุมของ อี ซี บี มันก็เลยกดดันในภาพนี้ แต่โดยรวม ยู เอส ดอลลาร์ก็มีทิศทางที่จะอ่อนค่ากว่า China หยวนนะคะ มันก็เลยทำให้นี่เลยค่ะ ราคาทองคำมีทิศทางที่จะปรับขึ้น คุณเห็นสัญญาณนี้ไหม Double Bottom เห็นไหมคะ ราคาพยายามจะไหลขึ้นไป เห็นไหมคะ เป้าหมายแรกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นี่คือบริเวณแนวต้าน แต่มันจะต้องรอดูว่า เฮ้ย ราคามันย่อ ถ้าย่อแบบนี้ก็จะมีแนวรับที่เป็นนัยสำคัญนะคะ คือบริเวณ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ บริเวณนี้มันก็คือบริเวณ neckline ของ pattern double bottom ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ราคาทองคำมันยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้ก็มีโอกาสไปที่เป้าหมายระยะสั้นคือ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ก็ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า คนอื่นๆก็แข็งค่าตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ โดยเฉพาะออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องเศรษฐกิจต่างๆของเขาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มาต่อเรื่องจากตัวน้ำมันบ้างค่ะ ราคาน้ำมัน ถ้ามองในภาพรวมตอนนี้เนี่ยคิดว่าเป็นแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวไปด้านข้าง เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นความกังวลที่เข้ามาอีกรอบละ โดยเฉพาะฝั่งประเทศ Southeast Asia ของเราเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคนนี้เป็นแฟลตด้านข้างใช่ไหมคะ ความต้องการมันไม่ได้มากพอเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยเป็นประเด็นนี้เลย ความกังวลเกิดขึ้นอะไรที่ support ความกังวลเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยเป็นราคาทองคำก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่ดันราคาทองคำให้มีทิศทางที่จะปรับขึ้น เช่นกันกับตัว silver ทีนี้เรามาดูกราฟนี้กัน นี่คือจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณจะเห็นว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ เห็นความสูงไหมคะ จำนวนผู้ติดเชื้อ ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆ ตอนนี้มันแทบจะเท่ากันเลยนะ เห็นไหม มันก็เลยเป็นความกังวลที่เข้ามาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ อันนี้เป็นอยู่ฝั่งอเมริกา คุณดูสีม่วงสิ สีม่วงเยอะขึ้น แล้วสีม่วงอยู่ไหน สีม่วงคือ Southeast Asia พอเห็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังตัว save ตัวเองเป็นอย่างดีนะคะอ่ะมาดูกันต่อไปค่ะ เมื่อกี้พูดถึงโควิดเนาะแล้วก็พูดถึงราคาทองคำที่คิดว่าจะมีการปรับขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เลยเอาบทวิเคราะห์ของ Goldman Sachs กับ Bank of America มาให้ดู Goldman Sachs บอกว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้านี้ ตัวราคาทองคำมีโอกาสไปแตะที่ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ Bank of America บอกว่าขึ้นเต็มที่นะ ได้ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็จะลงมา ทีนี้เราก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการประกอบการตัดสินใจว่า เอ๊ะสองค่ายนี้เขาก็เก่งทั้งคู่นะ ก็มาดูกันค่ะว่าของใครจะแม่นกว่ากันนะคะ และแน่นอนว่าของ Goldman Sachs เองยังวิเคราะห์ตัวยูโรเทียบดอลลาร์ค่ะ บอกว่าจะขึ้นไปทำ high ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ปอนด์เทียบดอลลาร์อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เทียบ Japan ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ยู เอส ดอลลาร์เทียบ China หยวนอยู่ประมาณหนึ่งเอ่ออยู่ประมาณ หกจุดสี่ ก็ต้องมาติดตามกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสที่เราจะต้องติดตามก็คือการประชุมของเฟดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้เขาจะพูดถึงประมาณว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ไหม ยังทำ คิว อี ต่อไหม แล้วจะมีเฟดท่านใดส่งสัญญาณว่า เฮ้ย เราขึ้นดอกเบี้ยกันเถอะ หรือ เฮ้ย เรากำลังจะวางแผนที่จะลด คิว อี ลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่มีเฟดพูดประเด็นอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาดสกุลเงินที่เราสนใจอยู่เนี่ยค่ะ รวมถึงทองคำด้วย ทีนี้เรามาวิเคราะห์ไปทีละช็อตกัน อย่างนี้ อันนี้คือภาพของการ recovery ของเศรษฐกิจตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด แล้วจนถึงปัจจุบัน คุณจะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยมันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เราได้พบได้เจอเลยก็คือการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เส้นสีขาวก็คือของ อี ซี บี เส้นสีเขียวก็คือของเฟด จะเห็นว่าพุ่งสูงขึ้นเป็นแทบจะเป็นมุมฉากเลย เขาอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเยอะมาก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อพยุงเศรษฐกิจไม่ให้เป็นอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจที่มันตกต่ำ เห็นไหมคะ ทีนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคือคุณจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเหล่าจีน ยูโรโซน ยู เอส ยู เค เขาก็ทำ คิว อี กันหมดแล้วค่ะ แต่จะเห็นว่า ยู เอส ทำมากกว่าเพื่อนเลย เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยปัจจุบัน บวกไป ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเลขอัปเดตมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้ามากขนาดนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าเฟดอัดฉีดในปริมาณที่ปริ่มเกินจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะเริ่มชะลอการทำ คิว อี ลง เพราะว่าภาพรวมเศรษฐกิจมันมีทิศทางที่จะดีขึ้นแล้ว โดยคุณจะเห็นจากข่าวที่อัตราการว่างงานของสหรัฐที่มันลดต่ำลงใช่ไหมคะ จี ดี พี ที่มีทิศทางที่จะปรับขึ้น แล้วก็นโยบายการคลังที่ออกมาพยุงช่วยเหลือเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นของสัปดาห์นี้เขาก็เลยมาโฟกัสเรื่องพวกนี้ไง ทีนี้พอเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวเส้นสีเขียวของ China เห็นไหมยังอยู่ในระดับต่ำ ตัวยูโรโซน ยู เค อยู่ในระดับต่ำหมด เขาตีความว่าถ้าหากเศรษฐกิจมันมีทิศทางที่จะอึมครึมหรือดูไม่ดีไม่ได้ฟื้นตัวตามคาด ตัวกลุ่มนี้ยังมีแนวโน้มที่จะทำ คิว อี หรือเพิ่มเงินเข้าไปในระบบได้มากกว่าถ้าเทียบกับสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐทำไปทะลุมิติแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตาม เวลาเขาวัดเนี่ยค่ะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเราอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบมากแค่ไหนแล้วก็จะเทียบกับ จี ดี พี ของสหรัฐเนี่ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ จี ดี พี ของยูโรโซน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Japan เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยู เค สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ China แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยมองว่าการประชุมเฟดครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่นักลงทุนทั่วโลกเขาจับตาว่าตกลงแล้วจะมีทิศทางเป็นยังไง ยังคงนโยบายเหมือนเดิมไหม หรือจะมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเขากำลังจะหยุดการทำ คิว อี หรือว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงไหนไตรมาสไหนของปีหน้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่นโยบายล่าสุดของ อี ซี บี นะคะ เป็นนโยบายการเงินเขาก็บอกว่าเอ่อเขายังทำ พี อี พี พี ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดเนี่ยมันก็ยังไม่แน่นอน ก็เลยยังทำต่อไป คงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นรีโป ดอกเบี้ยแบบรีโปจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ ประเด็นนี้ก็เลยกดดันให้ตัวยูโรอ่อนค่าลงในช่วงกลางสัปดาห์นะคะ แต่ว่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เทียบยูโร คือ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่ามากกว่า ก็เลยทำให้ยูโรเนี่ยมีทิศทางทำให้ยูโรเทียบดอลลาร์ก็ปรับขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีประเด็นอื่นๆที่เข้ามาค่ะในภาพรวมนะคะ ก็ต้องติดตามกันค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ มี โอเปก Plus ด้วยนะ เขาจะประชุมเรื่องการผลิตน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ ประมาณที่ ยี่สิบแปด ก็ต้องติดตามด้วย และแน่นอนพูดถึงสิ่งพวกนี้ก็ยังมาย้ำเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นประเด็นเนอะ เราเข้าสู่ในช่วง third wave แล้วนะคะ เวฟที่สาม เวฟที่สาม มันจะไม่ได้เวอร์วัง แต่มันจะยาวนาน ดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ และถ้าอยากจะตีความว่าสกุลเงินไหนมันอ่อนค่าหรือว่าแข็งค่าเนี่ยง่ายมากๆเลย เราก็จะใช้ตัวเลขเศรษฐกิจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ในการวิเคราะห์ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยวิเคราะห์ยังไงไปติดตาม Trick and Trick อี พี สิบหก นะคะ ตามช่องทางข้างล่างได้เลย ต่อไปเรามาดู คู่เงินที่น่าสนใจค่ะ คู่เงินที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วทุกประการที่เดิมทุกประการนะคะ เพียงแค่อัปเดตว่าตอนนี้กราฟมันเคลื่อนที่ไปถึงไหนแล้วเนาะอ่ะมาดูกันค่ะ ราคาทองคำนะคะ ในช่วงวันจันทร์ของสัปดาห์ที่แล้วก็สามารถยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้เนาะแล้วก็ราคาไปทำ high ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ไม่ถึงเป้าหมายที่ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่ารอบนี้ย่อตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ถ้าหากว่ายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ แต่เราก็จะมีแนวรับสำรองอีกอันหนึ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ คือถ้าหลุดไอ้ตรงข้างล่างนี้ไปเนี่ยลงต่อแล้วนะคะ ไม่ไม่ขึ้นแล้ว ดังนั้นตัวเส้น stop loss ที่บอกว่าแนวโน้มขาขึ้นที่จะขึ้นในระยะสั้นหมดหมดไปแล้วก็ต้องดูที่ราคา หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ค่ะ มาดูคู่ต่อไปค่ะ คู่นี้ยูโรเทียบดอลลาร์นะคะ ราคาได้สามารถยืนเหนือ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ขึ้นไปได้แล้ว มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปที่เป้าหมาย หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด ได้นะคะ แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยมันก็ค่อยๆเก็บเป็นระยะสั้นไปนะคะสำหรับยูโรเทียบดอลลาร์ คือประเด็นในสัปดาห์นี้เนี่ยถามว่ากราฟผันผวนไหมจะผันผวนอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวประเด็นเฟดเนี่ยเป็นอะไรที่คนจับตามองกันทั่วโลก ต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะนิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์นะคะ ก็จะเห็นว่าภาพยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ราคาก็ยังสามารถยืนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสองสาม ได้ สัปดาห์นี้มองว่า target ระยะสั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสองสามสี่ แล้วก็ถ้าหากว่ายืนได้ก็น่าจะไปถึง new high ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ห้า ได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นสัปดาห์สิ้นเดือนใช่ไหมคะ ความผันผวนก็จะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มีการประชุมนโยบายการเงินของเฟดด้วยก็จะมีความผันผวนนี้เข้ามานะคะ แล้วถ้าพูดถึงนิวซีแลนด์กราฟออสเตรเลียก็จะพอๆกัน จะมีแนวโน้มคล้ายกัน ถ้าจะ copy and paste เลยก็ใครที่มองว่านิวซีแลนด์มันเคลื่อนไหวช้าตาตอนยอนเหลือเกิน ออสเตรเลียก็ได้อยู่นะคะ อีกอันนึงค่ะ ตัว Japan ค่ะ ยู เอส ดอลลาร์เทียบ Japan ถ้าใครติดตามเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คงทำกำไรไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ เอาล่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าหากว่ายังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งศูนย์แปดจุดสี่ Target ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หกจุดแปด ค่ะ และอีกอันนึงคือฟรังสวิสนะคะ ยู เอส ดอลลาร์เทียบฟรังสวิสค่ะ แผนยังอยู่ที่เดิม ราคาก็หลุดบริเวณแนวรับ ศูนย์จุดเก้าสองหนึ่ง ลงมาได้แล้วนะคะ Target เหลืออีกนิดนึงเนาะ Target เราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ก็ลองดูนะคะสำหรับคู่พวกนี้สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ การประชุม ของเฟดวันที่ ยี่สิบแปด ประชุม OPEC Plus จะส่งผลกับราคาน้ำมัน เฟดจะส่งผลกับสกุลเงินที่คุณสนใจที่พูดมานี้นะคะ แล้วก็แน่นอนมันเป็นช่วงสัปดาห์สิ้นเดือน ความผันผวนก็จะมีอยู่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ เอาละถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มีคำถาม คอมเมนต์ ถามได้เลย เราจะกลับไปตอบให้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย ซี เจ ซี ตอบโจทย์ น้ำมัน ทองคำ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณอะเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตน การหนีหาย ซี เจ ซี ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง ซี เจ ซี กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก ซี เจ ซี Market ค่ะ